สวัสดีค่ะช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตเป็นการทำนายแบบตะวันตกโดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจงการทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากลโดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิตหรือเพื่อความเพลิดเพลินอย่างงมงายอย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีธนู Sagittarius ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่ที่ได้ เด็กถือไม้เท้า เดอะซัน สามถ้วย เจ็ดเหรียญ ห้าไม้เท้า แปดดาบ Wheel of Fortune ราชินีถือดาบ ราชาถือดาบ สิบไม้เท้า ช่วงนี้ เป็นช่วงที่มีความพร้อม และขยันเป็นประจำตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน ทำอะไรก็ตามมักออกมาดีดูดีมีคนชื่นชม ถ้าเกี่ยวกับรายได้ก็รายได้ดีเป็นกอบเป็นกำ และเป็นช่วงที่อาจจะมีปาร์ตี้มีสังสรรค์บ่อยๆ แต่ก็ต้องระวังปัญหาตามมาต่อสุขภาพทางกายทางใจ หรือเกี่ยวกับเสียหายทางการเงินได้ และระวังคนรอบข้างอาจจะไม่ค่อยจริงใจ การเรียนการศึกษา อาจจะเป็นสาขาวิชาคณะสายอาชีพที่ค่อนข้างต้องท่องจำหรืออาศัยความขยันเป็นปกติหรือการทบทวนในระหว่างเรียนหรือทบทวนหลังเรียนเสร็จ หรือมีการเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนการเข้าเรียน หรืออาจจะมีไปติวบ้างเล็กๆน้อยๆ อาจจะได้คนติวมาจากเพื่อนที่ไปสังสรรค์ด้วยกันหรือไปขอความช่วยเหลือมา หรือวิชาที่เรียนค่อนข้างยากมีสูตรมีการคำนวณเยอะ หรือมีการถอดรหัสหลายชั้นซับซ้อน หรือเป็นงานหรือการบ้านที่ต้องทำร่วมกัน สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังเรียนหรือศึกษาในปัจจุบันหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาในอนาคต ครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์เศรษฐศาสตร์ศิลปศาสตร์ สหกิจวิทยาการ วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ประยุกต์สถิติศาสตร์ การเงินการบัญชีบริหารธุรกิจและการบัญชี มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ ระบบสารสนเทศ สารสนเทศ เทคโนโลยี เทคโนโลยีสารสนเทศ ไอที การงานอาชีพ งานต้องอาศัยความขยันหรืออาศัยประสบการณ์ แต่ไม่จำเป็นต้องมาก ต้องอาศัยการเรียนรู้ อาจจะมีการทำงานเป็นทีมแต่มีการแข่งขันกันเองเพื่อให้ได้งานที่ดีออกมา หรือเพื่อให้ได้ตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้น หรือเพื่อเป็นแรงจูงใจในการทำงาน เมื่อมีปัญหาต้องร่วมมือกันแก้ไขหรือร่วมมือกันช่วยเหลือให้ปัญหาผ่านพ้นไป หรือเป็นงานที่มีความเสี่ยง การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักวิเคราะห์นักวางแผนนักเก็บค่าสถิตินักเก็บข้อมูล นักทำวิทยานิพนธ์นักแก้ปัญหานักวิจัย นักผจญเพลิงนักดับเพลิงตำรวจทหาร พนักงานเจ้าหน้าที่ขับรถฉุกเฉินพนักงานเจ้าหน้าที่หรือแพทย์หรือผู้ให้บริการหน่วยหรือแผนกฉุกเฉิน นักการขายนักการตลาด นักวิเคราะห์ข้อมูลทางการขายการตลาด โปรแกรมเมอร์ นักแก้ไขฐานข้อมูลนักปรับปรุงฐานข้อมูล นักจัดสถานที่จัดงานจัดอีเวนต์ นักการเงินนักการบัญชีนักการธนาคาร การเงิน เงิน รายได้ รายรับ วัยเรียนไม่ขัดสนเรื่องเงินทองรายได้แต่ชอบสังสรรค์หรือออกไปกินข้าวนอกบ้านบ่อยๆไม่ค่อยทำกินเองต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายไว้บ้าง ส่วนวัยทำงานได้รับรายได้แบบประจำเป็นเงินประจำเป็นรายได้ประจำรายได้ดีมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำแต่ก็ต้องระวังเรื่องการออกไปสังสรรค์บ่อยๆหรือซื้อกินแบบราคาสูงมากเกินฐานะหรือมากเกินรายได้ อาจจะทำให้เงินหมดได้ ต้องประหยัดหรือเลือกการกินการใช้จ่ายให้เหมาะสม วางแผนการใช้จ่ายให้ดี โชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยงไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะลงทุน ไม่ควรจะกู้หนี้ยืมสินและไม่ควรจะปล่อยกู้มีความเสี่ยงสูงที่สูญเสีย สุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว ต้องระวังความเหนื่อยเมื่อยอ่อนเพลีย มาจากการสังสรรค์ปาร์ตี้มากเกินเวลาหรือดื่มเยอะพักผ่อนน้อยเครียดจัด หรือมีอาการน้อยเนื้อต่ำใจไม่มีใครเห็นคุณค่ามีคุณค่าก็ต่อเมื่อจ่ายเงินให้ จ่ายค่าเลี้ยงสังสรรค์ให้ ต้องมองข้ามสังคมที่ไม่จริงใจบ้าง ลดความเครียดพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายเป็นประจำและควรทำทุกอย่างให้สมดุล อุบัติเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ ไม่มีอุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด ชีวิตก็ดูเรียบง่ายดีทำอะไรก็ดี คุ้มค่ารุ่งโรจน์ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ แต่มักจะวุ่นวายกับสังคมที่เรียนหรือที่ทำงาน ช่วงนี้ก็จะไม่เจออะไรใหม่ๆไม่เจอคนใหม่ๆ หรือยังไม่เจอคนที่คิดว่าเหมาะสม ช่วงนี้ดูแลตัวเองไปก่อน โสดโสดกันไปก่อน คนไม่โสด เป็นคู่ที่นิสัยหน้าตารูปร่างค่อนข้างจะคล้ายๆกัน ชอบอะไรคล้ายๆกัน ใจมักจะตรงกัน ทะเลาะกันหรือเถียงกันก็ด้วยเรื่องไร้สาระ หรือเป็นกิจวัตรในการเถียงกันเพื่อให้เกิดสีสันมีทะเลาะมีดีกันเอาใจกันสลับกันไป แต่ก็ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างฐานะ สร้างครอบครัว ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันตลอดแม้หนักแค่ไหนก็ไม่ท้อ